ครับก็สวัสดีครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอน เอ่อการตรวจโรค ข้อ ข้อศอกกล้ามเนื้อที่ข้อศอกอักเสบ ที่เรียกว่า tennis elbow ที่เราเจอกันมากเลยทุกวันนี้นะครับ กล้ามเนื้อตัวนี้เป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการกระดกข้อมือขึ้น นะฮะทำหน้าที่ในการกระดกข้อมือขึ้น กลุ่มของกล้ามเนื้อก็จะมีจุดเกาะนะครับอยู่ที่ อยู่ที่ด้านบนนะครับของข้อศอก นะทางด้านคว่ำมือ หรือเราเรียกว่า มี lateral epicondyle ของ humerus นะครับตรงด้านล่างตัวนี้ ซึ่งเป็นจุดเกาะซึ่งมีหลายมัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อกระดกข้อมือ ซึ่งทำหน้าที่ action ตรงนี้นะครับลองกระดกข้อมือครับนะถ้าเราต้านในท่านี้เนี่ยกล้ามเนื้อตัวนี้จะเกร็งขึ้นมานะครับ คนเราใช้งานก็จะใช้งานในลักษณะ คนที่ตีเทนนิสนะครับเขาจะตีในลักษณะงอลง นะการที่กระดกลงมากๆเนี่ยก็จะไปกระชากเส้นกล้ามเนื้อหรือเอ็นที่อยู่ที่ทำหน้าที่ในการกระดก นะก็จะเกิดการอักเสบขึ้นมาหรือยกของหนัก นะครับ หรือใช้งานข้อมือมากเกินไปก็จะส่งผลมาตรงนี้นะทำให้ปวด นะจริงๆแล้วปัญหาของเขาก็เกิดจากการเขาเรียกว่ามีการฉีกขาดเล็กๆน้อยๆนะตรงจุดเกาะต้น ของเอ็นของกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ นะเวลา test คนไข้กลุ่มนี้มาเนี่ย นะครับเราสามารถ test โดยการนะจับมือนะครับแล้วก็กำมือ ไม่ต้องเกร็งนะครับกำมือแล้วกดลง ปวดไหมครับ ปวดไหมครับ นะขณะที่กดลงตรงนี้กล้ามเนื้อตรงนี้เอ็นตรงนี้จะตึงมากคนไข้จะร้องบางคนโอ๊ยเลยนะครับจะปวดขึ้นมาเลยอันนี้เป็นท่าที่ test หารอยโรคนะครับตรงนี้ ข้อศอกตึงนะครับกดลงไปปวดไหม ตึงเลยไหม ปวดตึงตรงนี้เลยนะครับโอเคหรือเราอาจจะใช้การคลำ หรือการกระดกข้อมือด้วยก็ได้นะฮะใช้กระดกข้อมือสู้กันต้านกัน ครับเกร็งสู้กัน นะฮะกล้ามเนื้อตัวนี้จะเกร็งตัวนะครับพอเกร็งตัวเสร็จก็จะเกิดอาการปวดได้ปวดไหม
ค่ะ
หรือ power อาจจะไม่ค่อยมี
ถ้าพอมีจะ
เกร็งสู้กัน
ถ้าจะเป็น
ปวดไหม มีนิดหน่อยนะครับตัวนี้
ภาพที่
นะอันนี้ก็เป็นการ test เพื่อหารอยโรค
ประมาณ
นี้เราสามารถใช้การคลำ นะคลำมาที่จุดเกาะ โค้ดได้ดีนะจุดเกาะต้นของกลุ่มนี้นะฮะอยู่ตรงข้อศอกด้านนอก
เรียน
นะตรงปมกระดูกตรงนี้จะมีจุดเจ็บอยู่นะครับซึ่งเป็นเอ็น เจ็บไหมครับ
ทานข้าว
เจ็บนะฮะจะเจ็บ นะเขาเรียกว่า ในแผนไทยเราเรียกว่าโรคลมปลายปัตคาดข้อศอก
อยู่ในห้อง
นะครับลมปลายปัตคาดข้อศอก
โต๊ะค่ะ
ส่วนในทางแผนปัจจุบันหรือทางสากลเราเรียกว่าโรค tennis elbow นะครับซึ่งตามหลักการรักษาก็จะต้องพักการใช้งานของข้อมือ
ที่แจ้งมา
แต่การนวดของเราก็สามารถรักษาได้ นะการนวดเราก็ต้องนวด
ป่า
กดไปที่จุดกดเจ็บ
จำได้
นะลงให้พอเหมาะนะครับหาจุด trigger point ก่อน ถ้าจะหาได้ดีให้ให้
ชื่ออะไร
ให้ทำท่านี้นะครับกำมือแล้วกระดกลง
ค่ะ
นะอาจจะเอาขารองไว้ในลักษณะนี้ แล้วอาจารย์ก็จะกดมาที่จุดเกาะต้น
ต้อง
ปวดไหม
ช่วย
กดพอประมาณนะครับ กดคลาย ในบางคนที่เป็นเรื้อรังอาจจะมีการพังผืดกดรัด มันจะมีท่าเทคนิคในการขยื่นพังผืดได้ด้วยนะครับ ปวดแล้วใช่ไหม กดคลาย กดคลายนะครับ ถ้ากล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะดีขึ้น แล้วก็ใช้ความร้อนนะครับ ประคบตรงในส่วนตรงนี้ นะ อาจจะมีการนวดน้ำมันลดการอักเสบ นะครับ ก็จะดีขึ้น นะ อันนี้ นี้ถ้าคนเป็นเรื้อรังมากๆนะ พังผืดจะรัดอยู่ข้างใน
ไม่ได้เป็นเยอะ
จะมีเทคนิคในการขยื่นพังผืดโดยการทำนี้นะ ดูนะครับ
ไม่เยอะ
เอามือกดไปที่จุดที่จุดจุดเจ็บ แล้วมือด้านหนึ่งจับที่ข้อมือแล้วหมุนออก อย่างนี้ก็ได้ จะเกิดการขยื่นพังผืดนะครับนี่ หรืออาจจะใช้การ กดแล้วคลึงในท่านี้ จะเจ็บมากดิ้นเลย เห็นไหมเนี่ย นะทำได้สองวิธี กดนิ่งนะครับ กดนิ่งแล้วก็ หมุน แบมือออกหรือคว่ำมือในท่านี้ เหมือนกันไหม
เจ็บเลยโอ้ชัก
เห็นไหม ชักเลยครับ อันนี้เป็นเทคนิคการกระเยื่อนพังผืดนะ เป็นการกระเยื่อนพังผืดตรงจุดที่เป็นปัญหา แต่หลักการสำคัญก็คือต้องนั้นเน้นใช้ความร้อนนะครับ แล้วพักการใช้งาน หลังที่จากเขาเรารักษาเขาดีขึ้นแล้วเนี่ย เราจะต้องสอนวิธีการป้องกันไม่ให้การกลับมาบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่ง โดยการเอ็กซ์ไซส์ของกล้ามเนื้อกลุ่มที่ทำหน้าที่ในการกระดกข้อมือ นะครับ ก็อาจจะใช้ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำถือ แล้วก็ยกขึ้นในท่านี้กระดกมือขึ้นครับ สมมุติถือขวดน้ำสัก ห้าร้อยซีซี ครึ่งกิโลปล่อยลง นะครับ ยกขึ้น นะครับ ทำท่านี้บ่อยๆนะครับ เซตหนึ่ง ห้าครั้ง สิบครั้ง ยี่สิบครั้ง ทำบ่อยๆ กล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะแข็งแรงขึ้น นะฮะ ก็เป็นการป้องกันระยะยาว นะ อันนี้ก็เป็นการรักษาโรคเทนนิสเอลโบ นะครับ โอเค แล้วเจอกันในช็อตต่อไปครับ สวัสดีครับ